สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งจูลี่เห็นเบิ่งสีใบไม้ค่ะกำลังเปลี่ยนสี <laughs> จังจูลี่เคยบอกไว้คลิปก่อนๆหน้านี้เด้อพี่น้องจักแม่นมันตายแดดหรือแม่น <laughs> มันที่เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี่ เปลี่ยนสีแล้วค่ะพี่น้อง นี่ บอกบ่ถูกค่ะ อันนี้อันเพิ่นเอิ้น wild maple เด้อค่ะ นี่ เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจูลี่สิพาออกเลาะเด้อค่ะพี่น้องข้างบ้านนี่ บ่ได้ไปไสไกลดอกสิพาออกเลาะข้างบ้าน เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ ไปพ้อเห็ด นางรม เกือบคิดบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะไปพ้อเห็ดนางรมแล้วมันเฒ่าก่อนแล้วจูลี่สิพาพี่น้องไปข้างบ้านนี่ไปเบิ่งหม่องที่มันเคยขึ้นนะคะพี่น้อง ว่ามันสิมีบ่เนาะพี่น้องเนาะมาค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะลุ้นไปพร้อมกันเลยค่ะพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ นี่ฮอดแล้วค่ะพี่น้อง หม่องนี้ล่ะค่ะ ป่าช่วงนี้ก็สิรกแน่เด้อค่ะบ่ค่อยมาโดน บ่ค่อยได้มาดุทางนี้ค่ะ ก็เลย เป็นสีรกๆเนาะพี่น้อง นี่ จูลี่พามาเบิ่งเห็ด เห็ดอันนั้นเด้อค่ะ พามาเบิ่งเห็ดนางรม ขอนนี่มันเคยขึ้น ขอนนอนอยู่นี่มันคือรกแท้บัดนี้พี่น้อง บ่ทันได้เห็นดอกค่ะ ปกติมันได้ขึ้นอยู่ขอนนี่แล้วก็ ขอนข้าง ไปข้างในนั่นนำ คือบ่น้อบัดนี้ มามามา เบิ่งดูพี่น้องลุยป่า นี่ ท่านขึ้นบ่ จังที่บอกเนาะค่ะคลิป ก่อนหน้านี้จูลี่ พ้ออยู่ทางขึ้นบ้าน จูลี่เลยพาพี่น้องมาเบิ่งหม่องนี้ ย้านมันลักขึ้น อันที่มันขึ้นอยู่ทางขึ้นบ้านนั่น มันเฒ่าก่อนค่ะ นี่จูลี่ก็พามาเบิ่ง หาเทียมันขึ้นเดี๋ยวมันสิเฒ่าก่อนอีก สรุปแล้วก็โอ๊ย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  โอ๊ยของเคลียร์ลมซะเนาะ สรุปแล้วก็บ่ทันได้มีดอกค่ะ สรุปแล้วบ่ทันเห็น สรุปแล้วบ่ทันขึ้น บ่แม่นบ่ทันเห็นพี่น้อง สรุปแล้วบ่ทันได้ขึ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาส่องเบิ่ง ย้านมันลักขึ้น โอ้ย เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง ย้านมื่นบ่แม่นหยังดอกค่ะ โอ้ย โอ้ย ย้านมื่น ย้านมื่น หามื่น ปากคาบ เดี๋ยวสิมื่นปากคาบขอนนี่ก็สิอยู่ยากอีกแหละเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้น เอาหัวใส่แล้วบัดนี้ พามาส่องเบิ่งซื่อๆดอกค่ะพี่น้อง ย้านมันลักขึ้น ย้านมันเฒ่าก่อน คือคลิปก่อนหน้านี้ แมงมุมค่ะ แมงมุม จั่งสิบอกค่ะ ป่าช่วงนี้เป็นสีฮกๆ นี่ นำต้นนี้ นำต้นนี้ก็บ่ทันได้ขึ้นค่ะ บ่ทันได้เห็น สรุปแล้วบ่ทันมี งงคือกันว่าต้นนั้นมันเมียค่อยขึ้นก่อนหมู่ค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจูลี่จะเบิ่งต้นนี้เด้อค่ะ มันเคยขึ้น จูลี่เคยพามาเก็บเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อค่ะ นี่ ต้นนี้มันเคยขึ้นอยู่ค่ะ เคยขึ้น นี่ล่ะพามาส่องเบิ่ง ย้านมันลักขึ้นค่ะ นี่ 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 ย้านมันลักขึ้น แล้วอีกต้นหนึ่งกะ อีกต้นหนึ่งกะ อันนั้นเด้อค่ะ พุ้นน่ะ นี่ ต้นน่ะ ที่มันตายนี่ค่ะพี่น้อง ที่มันตายนี่ อันนั้นก็เคยขึ้นค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อีก ขอนหม่องหนึ่งหั่นก็พาไปเบิ่งแล้วก็บ่มี ขอนนี่ก็บ่ทันมี ขอนนี่ก็บ่ทันได้เห็น สรุปแล้วบ่ทันได้ขึ้นค่ะ นำหมู่นี่ นำหมู่นี่บ่ทันได้มี บ่ทันได้ขึ้น เอ้า เห็ดหยังล่ะบัดนี้ มีแต่เห็ดอิหยังบุนี่ มีแต่เห็ดเบื่อล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งทรงอะ นั่นน่ะ นั่น สงสัยสิเป็นเห็ดเบื่อค่ะ บ่แม่นเห็ดกินได้ดอก นี่ เนาะพี่น้อง เห็ดหยังเนาะนี่ เห็ดอะไรเนี่ย โอ้ย หนามกะปัก เอ้า เอ้า ส่ำนั่นล่ะค่ะ ให้เบิ่งส่ำนี่ล่ะ โง่คืนค่ะ บ่มี โง่คืน โง่คืน โง่คืนบ้านเนาะพี่น้อง บ่เห็นดอกค่ะ เห็ดอันนี้ก็ขึ้นเป็นจุ่มอยู่ เห็ดที่ให้เบิ่งมื้อนึงหั่นนะ นี่ อันเดียวกัน นี่ ซุ้มเดียวกัน บ่แม่นเห็ดขอนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่แม่นเด้อค่ะ นี่ บ่แม่นเห็ดขอนเด้อค่ะ คนละอย่างค่ะ ไปซะนะ คือสิเท่านี้ล่ะค่ะ บ่โชคบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ โง่คืนบ้านค่ะ เอา เลาะไปเลาะมาเห็ดอีหยังอีกล่ะเนี่ย เห็ดหยังน้อนี่พี่น้องนี่ คล้ายๆเห็ดกระด้างค่ะ คือเห็ดกระด้างอยู่ นี่ สองสามดอกอยู่นำกันนี่พี่น้อง แต่ว่าไอ้ต้นที่เห็ดนางรมมันที่ขึ้น บ่ทันได้เห็นมีค่ะ มีแต่นำรอบพื้นนี่ล่ะค่ะ ขึ้นอยู่สองสามดอกนี่ จักแม่นเห็ดอีหยังบุ คือเห็ดกระด้างนี่ล่ะค่ะ คล้ายๆเห็ดกระด้าง นั่นอีกดอกหนึ่ง นี่ เอ้า นี่ คล้ายๆเห็ดกระด้างพี่น้อง จูลี่บ่แน่ใจว่ามันเห็ดอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ไป คืนบ้านค่ะพี่น้อง หิ้วต่ามานำคือเก่าล่ะค่ะ แต่ก็บ่โชคบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้มื้อลุนค่อยว่ากันใหม่ค่ะ มื้อนี้คือสิส่ำนี้เนาะพี่น้อง ซั้นกะคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้แหละเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นท์ ทุกไลค์ ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปละค่ะ มื้อลุนว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย ป่าก็ฮกอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ บ๊ายบาย